แม่น้ำโขงสายหลักนั้นมีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าแม่น้ำโขงไหลผ่านหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยแม่น้ำโขงก็ไหลผ่านทั้งในภาคเหนือตอนบนและก็ภาคอีสานการสำรวจของภาคประชาชนและสื่อมวลชนไทยนอกจากจะพบความคืบหน้าในการสร้างเขื่อนไซยบุรีแล้วยังพบด้วยนะครับว่าเขื่อนอีกสิบเอ็ดแห่งที่จะสร้างขึ้นบนแม่น้ำโขงตอนล่างก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากเช่นเดียวกันซึ่งถ้าเขื่อนทั้งหมดสร้างได้สำเร็จภาคประชาชนเชื่อว่าจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาทต่อปีและส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนแม่น้ำโขงไม่ต่ำกว่าสองล้านคน ขณะที่การสำรวจพบด้วยครับว่าชาวลาวบางหมู่บ้านใช้น้ำจากแม่น้ำโขงผลิตกระแสไฟฟ้า ใช้งานมาเกือบสิบปีแล้วโดยไม่จำเป็นต้องมีเขื่อนติดตามกับรายงานคุณฐปณีเอียดศรีชัย
สีโบ หนุ่มชาวลาวกำลังเปิดเครื่องปั่นไฟที่ติดตั้งไว้เหนือลำห้วยริมแม่น้ำโขงทุกครั้งที่ต้องการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนื่องจากบ้านปากเฮาเมืองท่าเดื่อจังหวัดไซยบุรีแห่งนี้เป็นหมู่บ้านริมโขงอยู่ห่างไกลความเจริญยังไม่มีไฟฟ้าใช้ชาวบ้านจึงซื้อเครื่องปั่นไฟมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองมาเกือบสิบปีแล้วช่วงนี้น้ำโขงแห้งเลยได้กระแสไฟฟ้าเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์ แต่ก็เพียงพอที่จะเปิดทีวีดูมิวสิกวิดีโอผ่านเครื่อง ดี วี ดี ได้อย่างสบายและเปิดไฟได้สองดวงแต่หากจะให้เปิดพัดลมและหุงข้าวได้พร้อมกันสีโบบอกว่าต้องมีไฟมากกว่าสองร้อยวัตต์
ไฟสองหลอดนะ ได้สองได้สามปลั๊ก
และที่ถ้าจะจะเปิดพัดลมก็ต้อง
ปิดตัวนี้
ต้องปิดทีวีอ่ะหรือว่าปิดเครื่องเสียง
ครับผม ถ้าถ้าน้ำมันเยอะจะเปิดได้ทุกอย่างได้เลย
อ๋อ
ถ้าไฟมันถึงสองร้อย
ถ้าถึงสองร้อยนะ
ครับผมถ้าน้ำถ้าน้ำแห้งก็ใช้ไม่ได้ใช้ได้เลยคนละอย่าง
อืม
สีโบยอมรับว่าเห็นด้วยที่จะมีการสร้างเขื่อนบนแม่น้ำโขงเพราะคงทำให้พวกเขาได้มีไฟฟ้าใช้โดยไม่ต้องผลิตไฟฟ้าทำมือแบบนี้แต่สีโบไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วเขื่อนไซยบุรีที่จะเกิดขึ้นเป็นแห่งแรกผลิตไฟฟ้าขายให้กับประเทศไทยโดยพวกเขายังคงต้องรอคอยไฟฟ้าที่มีสายส่งจากทางการลาวซึ่งชาวบ้านอีกรายหนึ่งระบุว่าคงต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่าห้าปีพวกเขาถึงจะมีไฟฟ้าใช้ นี่เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ภาคประชาชนเครือข่ายลุ่มน้ำโขงรู้สึกเห็นใจคนลุ่มน้ำโขงในฝั่งลาวที่ไม่มีโอกาสรับรู้ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนและหลงลืมไปว่าพวกเขาได้ใช้ประโยชน์จากลำน้ำโขงในการผลิตไฟฟ้าใช้เองโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเขื่อนซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านและความอัศจรรย์ของแม่น้ำโขง
ไม่มีใครตัดสินใจในเรื่องราวของแม่น้ำโขงได้ดีเท่ากับคนลุ่มน้ำโขง เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดไม่ว่ารัฐบาลประเทศไหนจะต้องทบทวนเรื่องนี้ เพราะว่าไม่ว่ารัฐบาลไหนในอุตสาหกรรมในนี้ก็ได้พึ่งพาแม่น้ำโขงหมด
จากข้อมูลของคณะกรรมาธิการลุ่มน้ำโขงหรือ เอ็ม อาร์ ซี ระบุว่าโครงการเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงตอนล่างจะมีขึ้น สิบสอง เขื่อน เริ่มต้นจากเขื่อนปากแบง ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศลาว ทางตอนล่างจังหวัดเชียงรายของไทย มีบริษัทจีนกำลังศึกษาความเป็นไปได้ ถัดลงมา หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร จะมีการสร้างเขื่อนหลวงพระบาง โดยบริษัทปิโตเวียดนาม ความยาวอ่างเก็บน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร มีกำลังผลิต หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เมกะวัตต์จากนั้นจะเป็นเขื่อนไซยบุรี ซึ่งบริษัทชอการช่างของไทยได้ทำรายงานศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ส่งรัฐบาลลาวแล้ว ส่วนเขื่อนปากลายและเขื่อนสานาคามในเขตลาว ก็กำลังศึกษาโดยบริษัทของจีน ก่อนที่แม่น้ำโขงจะไหลเข้าสู่พรมแดนไทยที่จังหวัดเลย ก็เป็นจุดที่จะมีการสร้างเขื่อนปากชม และเขื่อนบ้านกลุ่มที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีก่อนจะเข้าสู่ลาวอีกครั้ง ซึ่งจะมีการสร้างเขื่อนอีกสามแห่ง คือเขื่อนล่าเสือ ดอนสะหอง และท่าโก ส่วนอีกสองเขื่อนจะเกิดขึ้นในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านกัมพูชา หากเขื่อนทั้ง สิบสอง แห่งเกิดขึ้น ก็เชื่อว่าจะส่งผลกระทบกับประชาชนกว่า สอง ล้านคน สร้างความเสียหายด้านเศรษฐกิจ และพื้นที่ชุ่มน้ำอย่างน้อย สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทต่อปี
เส้นทางอพยพของปลาบึกเนี่ยที่เป็นสัตว์หายากแล้วก็เป็นสัตว์ที่สำคัญมากอย่างหนึ่งของลุ่มน้ำโขงเนี่ยก็จะต้องสูญพันธุ์ไปด้วยอย่างแน่นอนเพราะว่าปลาไม่มีทางว่ายผ่าน เขื่อนได้ค่ะ
เช่นเดียวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับระบบนิเวศ โดยเฉพาะการวางไข่ของปลา เห็นได้ชัดจากการหาปลาของชาวเมืองขาย หลวงพระบาง ที่ยอมรับว่าปีนี้แทบจะไม่พบปลาบึก ส่วนใหญ่จะจับได้แต่ปลาโจก ปลาคัง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ภาคประชาชนเป็นห่วงว่าการสร้างเขื่อนจะส่งผลกระทบต่อพันธุ์ปลา
ปลาเพี้ย เพี้ย
และอาชีพประมงของคนลุ่มน้ำโขง
นี่เขาเรียกอะไร
ฐปณีย์ เอียดศรีชัยข่าวสามมิติรายงาน
เอามาวัด
พักสักครู่ช่วงหน้ามาดูนะครับว่ามีเทคโนโลยี